9 ข้อต่อไปนี้ห้ามทำในวันตรุษจีน อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพูดถึง 9 ข้อความเชื่อคนจีนโบราณนะครับที่ห้ามทำในวันตรุษจีนนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ข้อที่1ครับคือห้ามกวาดบ้านนะครับ ซึ่งในยามปกติหรือว่าในยามที่มีโอกาสพิเศษหรือวันพิเศษทั้งหลายเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบกวาดบ้านถูบ้านเพราะคิดว่าจะเป็นการ ทำให้สิ่งชั่วร้ายถูกปัดออกไปนะครับ ซึ่ง ตามวัฒนธรรมจีนเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อแบบนั้นเลยนะครับ วัฒนธรรมจีนเนี่ยมีความเชื่อที่ว่าหากเรากวาดบ้านหรือทำความสะอาดบ้านในวันปีใหม่จีนเนี่ยหมายถึงการนำโชคลาภเนี่ยออกไปจากบ้านด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะดูแลบ้านของเราให้สะอาดก่อนจะถึงวันตรุษจีนนะครับ เพื่อเป็นการเลี่ยงการกวาดบ้านในวันตรุษจีนนั่นเองนะครับ ข้อที่2นะครับห้ามพูดสิ่งไม่ดีนะครับ ในวันปีใหม่เนี่ยเราควรจะมีสิ่งดีๆให้กันและกันเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยพยายามอย่าพูดอย่าทำสิ่งไม่ดีนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะสะท้อนกลับมาหาตัวคนพูดได้แบบ ในรอบปีนั้นเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงการพูดสิ่งที่ไม่ดี พยายามหลีกเลี่ยงการพูดสิ่งที่ไม่เป็นมงคลนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าจะพูดไม่ดีเนี่ยไม่พูดดีกว่านะครับ อยู่เงียบๆสงบสงบหนึ่งวันเนี่ยดีที่สุดปลอดภัยนะครับ เพราะว่าการพูดไม่ดีเนี่ยนอกจากการ ดึงสิ่งไม่ดีเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการทำร้ายจิตใจผู้อื่นด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ควรงดพูดสิ่งไม่ดี1วันนะครับ ข้อที่3ครับคือห้ามทำ แก้วหรือพวกภาชนะเสียหายนะครับ การห้ามทำแก้วหรือพวก เซรามิกต่างๆหรือว่าภาชนะต่างๆแตกในวันตรุษจีนเนี่ยเป็นความเชื่อแล้วว่ามันจะส่งผลกระทบต่อความมั่งคั่งความมั่นคงแล้วก็โชคลาภนะครับ ซึ่งถ้าใครทำ แตกในวันนี้แล้วห่อด้วยกระดาษสีแดงทันทีเนี่ย แล้วหมดตรุษจีนเนี่ยจึงนำส่วนที่แตกเนี่ยไปทิ้งต่อไปนะครับ ซึ่งไม่ควรทำแตกจริงๆมันก็ไม่ควรทำแตกนะเพราะว่ามันก็เสียหายนะครับ ถ้าเป็นแก้วหรือ จานชามเซรามิกของรักของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนี่หูชาแน่นอนนะครับ ซึ่งคนจีนถือมากนะครับในเรื่องของตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าอย่างแรกมันทำให้เสียตังค์อยู่แล้ว อย่างที่2ก็คือเป็นเรื่องความเชื่อด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ทำอะไรเนี่ยก็ช้าๆดีกว่านะ มีสติดีกว่านะครับ ข้อที่4นะครับ หลีกเลี่ยงการใช้ของมีคมในวันนี้นะครับ เพราะว่า มีเหตุผลอยู่2ข้อหลักๆนั่นก็คือในสมัยก่อนเนี่ยงานส่วนใหญ่ของผู้หญิงเนี่ยก็คือการดูแลบ้านการเย็บปักถักร้อยนะครับดังนั้นเพื่อให้ผู้หญิงหรือแม่บ้านเนี่ยได้พักผ่อนในวันตรุษจีนอย่างเต็มที่เนี่ยก็คือการห้ามใช้ของมีคมเช่นพวกกรรไกรอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีดอะไรพวกนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเหตุผลอีกข้อในการห้ามใช้ของมีคมที่เปรียบเปยถึงการตัดกระแสแห่งความมั่งคั่งและความมั่นคงแล้วก็ความสำเร็จที่จะไหลเวียนเข้ามาในบ้านนะครับซึ่งเป็นเหตุผลที่ร้านตัดผมบางร้านนะที่เป็นคนจีนเนี่ยมักจะหยุดในวันตรุษจีนนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยสมัยที่ผมเรียนอยู่เนี่ยเป็นนักเรียนเนี่ยร้านตัดผมหลายๆร้านจะชอบหยุดวันตรุษจีนนะครับซึ่ง มัน ทำให้ตัดผมไม่ทันแล้วก็มักจะโดน ตำหนิเสมอนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเร่งรีบในการตัดผมอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าร้านตัดผมแถวบ้านผมสมัยก่อนเนี่ยเป็นคนจีนแล้วเขาก็จะมักจะหยุดในวันตรุษจีนนะครับ ข้อที่5นะครับ ห้ามทวงหนี้นะครับข้อนี้เนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการฟังนิดนึงนะเพราะว่าผมก็ยัง <laughs> งงๆเหมือนกันว่ะ <laughs> นะครับเพราะว่าข้อห้ามข้อนี้เนี่ยในตำราเขาบอกว่าจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาส เฉลิมฉลองโดยที่ไม่กังวลและมีความสุขอย่างเต็มที่นะครับไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาทวงหนี้หรือไปทวงหนี้ใครนะครับนอกจากนี้เนี่ยการยืมเงินเนี่ยถือว่าเป็นข้อห้ามนะครับเพราะเชื่อว่า คุณจะต้องไปยืมเงินคนอื่นเขาตลอดปีและตลอดไปนะครับเพราะว่าคนที่ยืมเงินคนอื่นเนี่ยก็มักจะมีปัญหาเรื่องการเงินนั่นแหละนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ไม่ควรยืมเงินคนอื่นด้วยนะครับก็เกรงใจคนอื่นบ้างนะครับผม ข้อที่6นะครับ พยายาม ปรับใจให้ไม่เศร้านะครับในวันมงคลเนี่ยพยายามอย่าเศร้าอย่ารู้สึกเสียอกเสียใจนะครับพยายามครื้นเครงหากิจกรรมสนุกสนุกทำนะครับเพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขดึงพลังงานบวกๆพลังงานดีๆเข้ามาตลอดปีและตลอดไปนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เป็นวันที่งดเว้นความเศร้า1วันนะครับก็พยายามเข้าหาคนอื่นบ้างนะครับหรือดูอะไรที่มันตลกเฮฮาอย่าไปจริงจังอย่าไปซีเรียสมากจนเกินไปนักนะครับข้อที่7นะครับห้ามปลุกใครให้ตื่นนะครับข้อนี้เนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อตัวผู้ที่ทำนะครับแต่ส่งผลต่อผู้ที่ถูกกระทำนะครับซึ่งถ้าคุณไปปลุกใครเนี่ยบุคคลนั้นเนี่ยอาจจะถูกปลุกไปตลอดปีซึ่งในความเชื่ออันนี้นะครับสะท้อนถึงนัยยะในการถูกควบคุมและการที่จะต้องใช้ชีวิตที่เร่งรีบนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยวันดีๆแบบนี้เนี่ยก็ควรที่จะตื่นเช้ามาทำบุญมา ทำสิ่งดีๆนะครับลงมากินข้าวกับคนในครอบครัวหรือทำอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าคนจีนโบราณสมัยก่อนเขาก็ถือกันแบบนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าวันตรุษจีนเนี่ยควรจะตื่นเช้าๆมาทำสิ่งดีๆร่วมกันนะครับ ข้อที่8นะครับไม่ควรถกเถียงหรือต่อสู้กันนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันแห่งความสุขเป็นวันแห่งความสนุกสนานนะครับไม่ควรไปหาเรื่องใครก่อนนะครับซึ่ง ผมว่ามันก็ต้องมีแหละเนาะนะครับไม่ควรไปหาเรื่องใครก่อนแล้วก็ไม่ควรที่จะต่อสู้กับใครนะครับเป็นวันที่ควรปล่อยวางแล้วก็ใช้ชีวิตที่ดีแล้วก็มีความสุขนะครับเพราะว่าจริงๆการทะเลาะวิวาทมันไม่ดีอยู่แล้วนะครับมันทำให้เจ็บตัวนะครับแล้วก็ทำให้ เสียเงินเสียทองนะครับในการปฐมพยาบาลต่างๆหรือบางทีถ้าหนักๆเนี่ยก็ต้องเสียเงินค่ารักษาเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้จึงเป็นวันที่ไม่ควรต่อสู้นะครับควรเป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุขนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่นักเลงหรือชอบหาเรื่องคนอื่นเนี่ยงดเว้นการไปหาเรื่องชาวบ้าน1วันนะครับแล้วก็ คนที่ ใจสู้เหมือนกันเนี่ยก็หนีได้ก็หนีไปก่อนนะครับพอพ้นวันนี้ค่อยว่ากันเนาะนะครับข้อที่9นะครับข้อนี้เนี่ยก็เชื่อก็ได้ไม่เชื่อยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับห้ามสระผมนะครับผมเนี่ยพ้องต้องเสียงแล้วก็พ้องรูปกับคำว่ามั่งคั่งนะครับดังนั้นเนี่ยชาวจีนเนี่ยเชื่อว่าการสระผมในวันตรุษจีนเนี่ยเปรียบเสมือนการนำความมั่งคั่งและความมั่นคงออกไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือชาวจีนจึงไม่นิยมสระผมหรือตัดผมในวันตรุษจีนนะครับดังนั้นเนี่ยต้องทำก่อนวันตรุษจีน1วันนั่นเองนะครับก็อันนี้เป็นความเชื่อที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับใครทำได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าช่องเราเป็นการเล่าเรื่องบอกต่อเฉยๆไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำคุณไม่ต้องทำนะครับเพราะอย่างข้อห้ามวันปีใหม่เนี่ยปีใหม่ผมก็ต้องกวาดบ้านเพราะว่า มันได้ของใหม่เข้ามาแล้วก็ต้องทำความสะอาดนะครับก็ทำเหมือนกันแหละนะครับดังนั้นเนี่ยก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ